How I wanna make life just to water on a piece of water. Oh yeah, oh I wanna make life วันนี้มีประกาศสำคัญของชาวขอนแก่นด้วยนะคะ เพราะว่าสำหรับหลายๆคนที่ตอนนี้ แฟนคลับของโรงเรียนกัลยาณวัฒน์มาแล้ว เราจะเป็นไลฟ์แรกเลยไหมที่เป็นคนบอกว่าโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ประกาศรายละเอียดการรับสมัคร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และปีที่ 4 ปีการศึกษา 2569 แล้วนะ สาธิตมขยากมากค่ะ เพราะว่าข้อสอบมีเนื้อหาม.1 เยอะมาก เอาแล้วหนูยังไม่เคยเรียนม.1 แล้วหนูจะไปรู้เนื้อหาม.1 ได้ไงคะ นั่นแหละค่ะ เขาหาคนที่รู้ค่ะ เราจงเป็นคนที่เขาจะเลือกเรา นี่ ไปรู้ไม่ยากนะคะ การมีความรู้ใหม่ๆใช่ไหมอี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 นะลูกนะ ทำให้ได้ ทำให้ได้ นะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดู เขาเรียกว่ามาเปิดอันนี้กัน มาเปิดกำหนดการการรับสมัครนักเรียนของโรงเรียนกัลยาณวัฒน์กันในไลฟ์แรกในไลฟ์แห่งแรกกันเลยนะครับ สาธิตมันง่ายแต่ต้องเร็วค่ะทออ้าวง่ายง่ายหรือมันยากด้วยนะสำหรับหลายๆคนนะลูกใช่ไหมแต่ต้องเร็วเหมือนเตรียมอุดมเลย คือเป็นประเภทเร็วด่วน โอ้โห พี่ปอแบบสุด พี่ปอมาอีกแล้ว สวัสดีงาขอบคุณนะครับ พี่ปอเห็นวมวหลาย ๆ แห่งเขาไม่ไปจ่ายเงินกันด้วยนะ เห็นไหม เห็นเขาเริ่มประกาศไหมว่าแบบมีสอบผ่านหลายคนแต่ว่าทำไมไม่พากันไปจ่ายตังค์รอบสองกัน ส่วนมากค่ะ ส่วนมากโรงเรียนประจำจังหวัดจะเป็นเนื้อหาป.6 ยากๆ หรือม.1 คะ เป็นเนื้อหาป.6 ที่ซับซ้อนหน่อยค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อหาม.1 ถ้าเป็นห้องพิเศษนะคะ ถ้าเป็นห้องพิเศษผมปลงแล้ว แต่ยังอ่านต่อไป ก็ยังดีที่คำสุดท้ายเนี่ยได้ใจไปเลย คอมมิวปะโคมูไหมอ่านว่าโคมูไหมนี่อะไรทีวันเหรอ มีติว SMTE ม.4 ไหมครับ พอดีช่วงนี้ต้อง present โครงงานของ SMTE ม.ต้นเลยไม่มีเวลาหนังสือ อ๋อยินดีเลยครับ มีครับ เสาร์อาทิตย์นี้เริ่มเข้าสู่โหมดแบบชุบตัวอีกแล้วนะครับ โหมดโหดอีกแล้วนะครับ เริ่มมาโหดกับพวกเราเลยครับ เสาร์เราจะติวทุกวันเสาร์นะม.4 แล้วก็เย็นหลังเรื่องเรียนวันอาทิตย์ เอ้ยวันอังคารกับวันพฤหัสนะคะ แบบซูมเนาะทำไมวันนี้ไม่มีติวคิดถึงครูแพรวฮะ วันนี้ไม่มีติวเหรอ
วันนี้คุณ ครูแพรวไม่สบาย
เฮ้าครูแพรวไม่สบายเป็นด้วยอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่สบายแต่ลามั้ง
รอนี่ครูแพรว
เห็นแจ้งเข้าไปในกลุ่มอยู่ว่าติดธุระด่วนอะไรเงี้ย
รอ มีครูแพรวมีธุระด่วนด้วยอ่ะ
เลยต้องเลื่อนไปสอบวันไหนนี่แหละ
อ๋อนี่ครูไม่ทราบเลยนะ
เขาแจ้งเข้าไปในกลุ่มอยู่
เป็นเลื่อนนะคะลูกเดี๋ยวเจอครูแพรวเดี๋ยวครูจะจัดสัปดาห์หน้ามีเจอเยอะๆเลย เพราะว่ามันใกล้สอบหนักครูก็อยู่ไม่ไหวเนาะ บางคนเลือกเผื่อๆไกลๆมั้งคะอ๋อป.6 จะเข้าจพ.ติวทันไหมคะป.6 จะเข้าสมัครไม่ทันแล้วนะคะถ้าตอนนี้อยู่ป.6 เพราะว่าตอนนี้สอบรอบ2สัปดาห์หน้าแล้วนะคะสอบรอบ1ก็ผ่านไปแล้วด้วยสมัครไม่ทันแล้วลูก ไปเตรียมม.3 เลยลูกนะไปเตรียมสอบเข้าจพม.4 นะลูกนะ มีแนวข้อสอบของโยธินบ้างไหมคะมีค่ะเพราะว่าเราใช้ P-test ของโยธินค่อนข้างจะมากนะคะ โอ้พลอยวันอาทิตย์ดวงเหงามากอยากไปเอ็มสคูลแล้วนี่ไงเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เจอ จัดวันเด็กย้อนหลังกันไหม ห้อง SMP ออกเรื่องอะไรบ้างคะวันนี้จะมาบอกเลยว่าออกเรื่องอะไรโดยที่ครูอยากจะบอกว่าใช้โอเน็ตเป็นประโยชน์ซะวันนี้เนาะขอนแก่นวิทย์ห้องธรรมดายากไหมคะยาก ขนาดลูกศิษย์ครูคนที่สอบได้แบบ top 10 ของกวดวิชาครูนะ ยังอยู่แบบ ไม่ติด1 ใน 10อะ บางปีนะบางปีเนี่ยขนาดห้องธรรมดานะวมวส่วนมากรับกี่คนคะรอบ2วมวส่วนมากมัน รอบ2เขากำหนดไว้เลยนะลูกส่วนมากเขาก็เลยรับทั้งหมด กี่คนวะ พี่ปอวมวรอบ2อาชิเอ็มสคูลนี่พี่อาชิหรือเปล่านี่อาชิไหนอาชิไหนโอ้โหตอนนี้อาชิมีหลายอาชิมากเมื่อก่อนครูคิดว่าอาชิมีน้อยมากเป็นชื่อแบบเฉพาะเจาะจงมากเลยนะ อยากสอบถามค่ะเกี่ยวกับการสอบสาธิตมมสม.4 ยินดีค่ะ สวัสดีแมวมาแล้ววินัท จะเข้าตอนปี70อ๋อใครยังชั่วเตรียมตอนนี้ทันแน่นอนค่ะวีนัท ทันเลยลูกเก็บเนื้อหาป.4 ป.5 ป.4 ป.5 เพราะว่าเนื้อหาเขาออกแค่ป.1 ถึงป.6 เทอม1เองป.4 ป.5 ป.6 เทอม1ป.4 ป.5 ป.6 เทอม1อยู่อย่างเงี้ยนะคณิตวิทย์คณิตวิทย์แล้วเตรียมตัวแค่2วิชาดีไหมจพอย่างดีเลยจพคือดีงามพระราม9พระราม6พระราม8แล้วทำไมต้องหลายพระรามขนาดนั้นแล้วทำไมต้องเป็นพระรามด้วยเดี๋ยวครูไปหาคำตอบก่อนแต่เดี๋ยวก่อนทุกคนวันนี้ ครูจะมาประกาศข่าวที่แบบเพิ่งออกสดๆของจังหวัดขอนแก่นนะในถิ่นที่ครูดูแลอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวใจเย็นอ๋อ30 60หมายถึงว่ารอบ2แปลว่าอะไรวะหมายถึงว่าเขารับเข้ารอบ2เข้ารอบ2เราไม่รู้ใช่ไหมพี่ปอว่าเขารับไปทั้งหมดเท่าไหร่แต่ว่าพอผ่านรอบ2ไปจะเหลือแค่60กับ30ต่อแห่งใช่ไหม จุฬาภรณ์รอบ2ยากเพราะว่าเป็นข้อเขียนทั้งหมดเลย เป็นเหตุผลได้ไหมว่ามันยากเพราะมันเป็นข้อเขียน บัตรครูครับ บัตรสตูดิโอไงครับ สุรนารีวิทยาม.4 ห้อง SMTE ยากแน่นอน สวนกุหลาบสระบุรีสอบเข้าม.1 รับตอนไหนรับละ เดือนกุมภานี้ห้องพิเศษ เดือนมีนานี้ ห้องทั่วไปจะสมัครแล้วนะ ต้นกุมภานะครับ อาชีวมมรับเยอะไหม ที่ละ 30 ที่ละ 60 แต่ว่ามันมีหลายที่ในประเทศไงที่มีมหาวิทยาลัยนะครับ สาธิตมมส เห็นว่าจะมีวมวเพิ่มนะ ปีหน้ามีวมวเพิ่มอีกหลายมหาลัยอยู่นะครับ ที่ตอนนี้ผ่านระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปวมวจะได้เยอะขึ้นดีใจด้วยนะครับ รุ่นน้องรุ่นพี่ก็ตามนี้ไปก่อน สาธิตมมสม.4 สอบยากไหมคะ ออกประมาณไหนคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ครูจะมาบอกว่าเราไปดูไป checklist เราจะเอา checklist ไปไหนพระรามสองจริงอันนี้ <laughs> ยากไหมคะ กังวลมาก ยากแน่นอน แต่เอาความกังวลไปเปลี่ยนเป็นว่าฉันต้องอ่านหนังสือ โอเคไหม ข้อสอบเก่าของขอนแก่นวิทย์เอามาจาก Google มีไหมมีค่ะ เพราะครูก็เอามาจาก Google นะ แล้วก็ จากรุ่นพี่ที่เป็นศิษย์เก่าของเราด้วยนะสิ ที่เขาก็จำออกมาให้เนาะ ก็เลยอุดหนุนครูเถอะ ครูเรียบเรียงไว้ให้แล้ว ถามแอดมินครู โอ้เดี๋ยวเรื่องข้อสอบวันนี้ครูเพิ่งจะ เนื่องจากว่าชุดข้อสอบของครูเนี่ย จะมีอันนี้ด้วยทุกคน จะมีเขาเรียกว่าอะไร จะมีวิดีโอ ชุดข้อสอบที่จะสามารถสั่งซื้อได้ทางนี้นะคะ บ้านเขียวนะคะ บ้านลายเนี่ยนะคะ สั่งซื้อได้ตามนี้นะ แอดไปแล้วก็ทักนะ แต่ว่าวันนี้อย่าพึ่ง เริ่มขายพรุ่งนี้ เพราะว่าตอนนี้คือครูเพิ่มวิดีโอให้ด้วยนะ นอกจากจะมีไฟล์ข้อสอบ ไฟล์เฉลย และมีวิดีโอคลิปให้ดูว่าติวเตอร์เราเฉลยยังไง หมายถึงว่าอธิบายจากติวเตอร์ได้ ฟังไม่ทัน pause ไว้ re กลับดูได้ คุ้มค่าสุดๆ ปีนี้อัปเกรดเรียบร้อยนะ ดังนั้นตอนนี้ก็เลยกำลังทำลิงก์ทำอะไรเตรียมที่จะใครอุดหนุนปุ๊บเอาลิงก์ไปครบเลยทั้งไฟล์ข้อสอบเปล่า กระดาษคำตอบ นะ แล้วก็ อะไรนะ เฉลยวิดีโอ แล้วก็เฉลยลายมือติวเตอร์เราซึ่งก็ดูในวิดีโอก็ได้เนาะ อันนี้ก็คืออันนี้แนะนำนะครับ ที่ใครอยากจะได้ไฟล์ข้อสอบไปนะครับ อ่ะทีนี้ที่สำคัญเลยก็คือ สุรนารีคืออย่างนี้นะ ครูเอาข้อสอบแนวข้อสอบจากหลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศมาทำเป็นประเภทชนิดห้อง เพราะว่า SMTE เนี่ยเขาจะใช้ข้อสอบคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์มาจาก ของสสวทส่วนกลาง ของสพทส่วนกลาง ส่วนวิชาภาษาอังกฤษเขาจะออกกันเองของแต่ละโรงเรียน เพราะโรงเรียนบางโรงเรียนห้อง SMTE ไม่ สอบภาษาอังกฤษคือเอาแต่คณิตวิทย์แบบที่ของสพฐให้มาเลยดังนั้นอย่างน้อยก็จะรู้ว่าห้อง SMTE เนี่ยเอาข้อสอบที่คือแนวมันจะเหมือนกัน ทั่วประเทศห้องเรียนไหนก็ตามโรงเรียนไหนก็ตามที่มี SMTE คุณสอบตามนี้ออกตามนี้แล้วเราก็รวบรวมมาไว้ให้แล้วเนาะรุ่นพี่อ่ะรุ่นพี่น่ารักมากๆที่แบบชอบมาเขียนไว้ทำเป็นความทรงจำมาให้น้องๆอ่ะแล้วครูก็เอามารวบรวมไว้ให้นะครับปรินเตอร์ตอนนี้ลองขอชีวิต เหมือนทำผลงานวิทยานิพนธ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่ปอนะ แบบปรินเตอร์นี่ตายเป็นเครื่องเครื่อง <laughs> วมวอังกฤษแนวคล้ายเตรียมอุดม ไม่คล้าย เฮ้ยคล้ายภาษาอังกฤษคล้ายเลยดูตามเตรียมอุดมถูกต้อง ขอสตรีวิทย์2ห้อง ISM ได้ไหมคะแนวข้อสอบใช่ไหมลูกสตรีวิทย์2แนว ISM ห้อง ISM จะออกแบบแนว Gifted นะคะ เป็นข้อสอบแนวห้องพิเศษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เนาะอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวครูขอ เปิด ทุกคนแล้วก็บอกไปนิดนึงว่าถึงแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันโอ้ยขอบคุณนะพี่ปอมาพิมพ์ไว้ตรงนี้ทำให้เราอ่านได้จริงๆจริงๆถ้าพี่ปออยากจะแบบ ส่งข้อความแบบเพื่อให้เราแบบอ่านได้นานๆเนี่ยอย่างเงี้ยวมวอังกฤษแนวโอเน็ตเลยอ่ะโอเค อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญเลยนะแจ้งไว้แล้วนะคะว่าวมวนี่อังกฤษแนวโอเน็ตใช่วันที่17ครูไปสาธิตมมสไปเจอกันนี่ไปเจอวินเนอร์ด้วย สาธิตมมสประกาศโควต้าและผู้มีสิทธิสอบแล้วครับมีดูดวงด้วย เฮ้ย เดี๋ยวจะได้เปิดดูเนาะ วินเนอร์ ขอบคุณมากเลยขอบคุณที่แจ้งข่าวนะครับเตรียมพัดกับยากไม่ยากทุกคน ข้อสอบยากแน่นอน อ่ะเดี๋ยวครูขอขึ้นหัวข้อที่ TikTok ครูไว้นิดนึงนะว่า ยาก <laughs> ข้อสอบยากแน่นอนครูคิดว่าทุกสนามข้อสอบยากแน่นอนก่อน <laughs> เอาสีอะไรดีสีแดงแล้วกันนะเอาพิมพ์ไว้ก่อนพิมพ์ไว้ก่อน ข้อสอบยากแน่นอน แล้วก็ใส่ตกใจตกใจด้วยดีกว่าปุ๊บปุ๊บ นี่ใส่อย่างนี้เลย ให้มันแบบเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย <laughs> ข้อสอบยากทุกสนามโอเคไหม เอาเงี้ย ข้อสอบยากทุกสนาม <laughs> จะได้สบายใจนะ สาธิตมมสอ้าวหวัดดีอี ตัวเขียวหนูสอบไปภาคผ่านหลายวิชาเลยครูเอ็มเก่งมากเก่งมากเลย ขนมปัง อยากรู้ค่ะกัลยามีห้องพิเศษกับห้องธรรมดานี่มีนี่ ฟังนะ วันนี้เป็นวันที่กัลยาณวัฒน์ประกาศวันรับสมัครสอบและประเภทห้องเรียนวันแรกและเราจะมาดูพร้อมกันที่นี่ พร้อมนะกัลยาณวัฒน์พร้อมนะขอเสียงชาวกัลยาณวัฒน์นิดนึง สวัสดีครับคุกมาร์คเอ้ยขอบคุณมากเลยเป็นเม้นแรกเกือบทุกวิดีโอครูเลยอ่ะนี่แบบแฟนพันธ์แท้มาก ระบีคืออะไรบีข้อสอบสตรีวิทย์2ห้องยากไหมยาก ข้อสอบยากทุกสนามสอบพร้อมค่ะมา ใครเป็นสายกัลยาณวัตรอยู่ในนี้บ้างครับสาธิตมขม.1ห้องธรรมดาสอบเรื่องอะไรคะโอเคเดี๋ยวหลังจากเราดูกำหนดการของกัลยาณวัตรบ้านเรานะบ้านครูเนี่ยเนาะเสร็จแล้วเราจะมาดูเรื่องที่จะออกโอเคไหมเรื่องที่จะออกพี่ปอเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องการเข้าไปดู Test Blueprint ของ O-NET เนาะแล้วก็ สามารถดูหัวข้อของ Test Blueprint เพื่อที่จะได้รู้ว่า ปีนี้ข้อสอบ O-NET ออกอะไรและมันเป็นพื้นฐานของข้อสอบ Pre-test ที่ผ่านมาหรือไม่ แตกต่างกันมากน้อยเท่าไหร่เราจะมาเปิดบทวิเคราะห์ให้ฟังแต่อันดับหนึ่งวันนี้ ผมขาวแก่นนครวิทย์อะ ชาวแก่นนครเหรอแก่นนครวิทย์ใช่ไหมแก่นนครวิทยาลัยนะ อ่ะมินนี่พร้อมมากอ่ะ ข้อสอบขอนแก่นวิทย์คณิตวิทย์ออกประมาณข้อสอบ top 10 ใช่ top 10 คุณรู้จักโรงเรียนสวนศรีรู้จักครับ อยู่ที่ ชลบุรีใช่ไหมศรีราชาใช่ไหมครับ ใช่ป่ะ ข้อสอบขอนแก่นวิทย์คณิตออกประมาณ top 10 อ๋อโอเคออก top 10 ออก top 10 ยากยากจริงๆเขาโชว์เหนือ วันนี้ไม่มีคอมค่ะอาจจะช้าหน่อยแอดมินเตรียมตัวแอดมินเตรียมตัว <laughs> โอ้ยแค่นี้ก็ขอบคุณมากแค่นี้ก็ถือว่าเร็วแล้วก็แบบ ได้มากเลยนะ จริงๆนี่ทางนี้จะเห็นข้อความของพี่ปอแบบ 100% เลย เลิศทางนี้เลยนะพี่ปอมอยู่ทางนี้โอเคดีมาก เลิศเลย นะเปลี่ยนทางอ่ะเอาข้อความพี่ปอมาไว้ให้แบบ เห็นชัดๆทางนี้แอดมิน นะโอเคพร้อมพร้อม เปิด เนี่ยนะครูต้องเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ จดเวลาที่ครูเริ่มพูดเรื่องนี้ก่อน14อีกละ อ่ะกัลยาณวัฒน์ อุ้ย <laughs> เปิดอันนี้ของปีนี้แล้วนะทุกคน เอาละ พร้อม <coughs> เป็น15เนาะ เป็นตอน 15.00 โอเคพร้อม <coughs> วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะมาเปิดกำหนดการสอบเข้าม.1 ม.4 โรงเรียนกัลยาณวัฒน์กันนี่คือ ตารางสอบประจำปีการศึกษา 2569 ก็คือตอนนี้ใครอยู่ป.6 ก็จะต้องสอบไปเป็นนักเรียนในปีหน้าม.1 ปีหน้าก็คือปีการศึกษา 2569 ซึ่งจะเปิดรับสมัครห้องพิเศษในวันที่ 8 ถึง 12 กุมภาพันธ์นี้นะคะทั้งม.1 และม.4 สอบคัดเลือก วันที่ 21 กุมภาพันธ์ตามนั้นเลยตามที่เราบอกกันมาเลยแล้วก็ จะมีประเภทห้องเรียนอะไรบ้างมาดูกันอย่างแถวบนนะที่นักเรียนเห็นแถวบนก็คือห้องพิเศษประเภทวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมตัวย่อคือ SM ไม่ใช่ Enhancement ก่อนนะครับ คือเข้มข้นแบบสุดขีด Program of Science Mathematics Technology and Environment นะครับ ตัว E ตัวนี้หลายๆคนจะเข้าใจว่าเป็น Engineering เหมือนกับ STEM ไม่ใช่ ในห้องเรียนประเภท SMTE คือเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม และเป็นการดูแลห้องเรียนนี้มาจากสพฐโดยตรง แล้วเขาจะทำวงเล็บห้องคู่ขนานด้วย ซึ่งแปลว่าของกัลยาณวัฒน์เนี่ยจะรับ SMTE 2 ห้อง มีห้อง SMTE ที่เป็นห้องสพฐตรงกับห้องคู่ขนานนะ ซึ่งถือว่ารับเยอะที่สุดที่เป็นห้องเรียน SMTE ในจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ โดยปกติแล้วโรงเรียนประเภท SMTE เนี่ยจะห้องเรียนประเภท SMTE เนี่ยจะรับอยู่ที่ 1 ห้องต่อโรงเรียนเท่านั้น แต่ที่นี่นะครับถือว่ารับเยอะพอสมควรนะ อ่ะต่อมา วันนี้คอมครูมี ไม่ใช่คอมแล้วแหละเป็นที่วันนี้เป็นที่สตรีมมิ่งมากกว่า อ่ะเรื่องต่อมาแป๊บหนึ่งหยุดสะท้อนก่อนสิ แล้วเอาใหม่สิ เมื่อกี้มันขยับไม่ได้